ขนาดอยู่เฉยๆเธอยังน่ารัก ขนาดนี้เธอยิ้มให้กันสักทีเนี่ยเธอน่ารักขนาดไหน
Good morning ยามเช้านะคะ Good morning ทุกๆคนเลยค่ะ
ขนาดอยู่เฉยๆยังทำให้หัวใจของฉันละลา
วันนี้หนูจะมา รายงานตัวนะคะว่าหนูหายแล้วนะคะ
โอ้ยควบคุมหัวใจตัวเองไม่ได้
หนูหายจากเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรียบร้อยแล้วค่ะ เช้านี้หม่ามีพาหนูมาเดินเล่นนะคะ มากินหญ้าที่หน้าบ้านของเรานะคะลูกโซดาเฮง ลูกโซดาเฮงเป็นยังไงบ้างคะบอกให้พี่ๆเขาฟังหน่อยค่ะนะหนูหายเป็นปกติแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปให้ทุกๆคนได้ดูกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หนูรักษาตัวอยู่ประมาณ 20 วันค่ะ ตอนนี้หนูฉี่ออกแล้วดีใจจังเลยหม่ามีก็ดีใจที่สุดเลย
มารับผิดชอบเลยเธอช่วยแบบนี้ได้ไง
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
หัวใจของฉันมันสั่น
เด็กหญิงคนสวยนี่ก๊อกก๊อกก๊อก้ก๊อก
ขนาดนี เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
หนูหันมาหาพี่ๆเขาหน่อยเร็ว ให้พี่ๆ FC ดูเลยโอ้โห
ไหมคนดี
สวยจริงๆเลยลูกหมามีสวยจัง
ให้คนแอบมองคนนี้ได้มีหวังหน่อย
วันนี้มาอาบแดดเนาะโชว์ตัวพี่ๆเขานะคะ รักหนูชอบหนูก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารัก ให้หนูด้วยนะคะ วันนี้ให้หนูพักผ่อนนะคะคนสวยของมามีเด็กหญิงผู้หญิงคนนี้สวยที่สุดในโลกเลยมามีรักที่สุดนะคะ โอเคนะคะ อ่ะโอเค bye bye พี่ๆก่อนสิอ่ะลูกสาวมามี bye bye ก่อนเร็วอ๋อกำลัง finale อยู่ค่ะทุกคนคะน้องกำลัง finale อยู่ค่ะอ่ะ bye bye ก่อนเร็วลูก bye bye เอามาโชว์ตัวแค่นี้กันนะคะทุกคน bye bye ค่ะ